สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะเจอเจอกันแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้เราก็จะมีข่าวมาอัปเดตค่ะให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะรวมไปถึงค่ะนะคะกับข่าวนี้ห้ามพลาดเลยเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นะคะสำหรับนักขุดบิตคอยน์ขุดเจอบล็อกนะคะได้รับเงินรางวัลกว่า หกจุดสองห้า บี ที ซี ค่ะรวมถึงวันนี้นะคะเรามีเครื่องขุดรุ่นใหม่มาแนะนำให้คุณผู้ชมด้วยนะคะกับรุ่น S สิบเก้า Pro Plus Hydro ค่ะและพาคุณผู้ชมไปเที่ยวคาเฟ่ชั้นสองกันค่ะกับร้าน Bluefeather นะคะเป็นร้านอาหารแนว chef's table สุดพรีเมียมบรรยากาศสุดโรแมนติกอีกด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะเชิญค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วนะคะว่าเราจะมีข่าวมาอัปเดตกันทุกวันศุกร์ค่ะและ อี พี นี้นะคะเรามีข่าวที่ฮือฮาในวงการนักขุดตอนนี้นะคะกับนักขุดบิตคอยน์ขุดเจอบล็อกที่ได้รับเงินรางวัลกว่า หกจุดสองห้า บี ที ซี กลายเป็นคนที่สี่แล้วนะคะคุณผู้ชมในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะสดๆร้อนๆเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองก็จะเป็นนักขุดนะคะแบบโซโล่ด้วยแรงขุดนะคะ หนึ่งพัน เทเลแฮชค่ะนะคะได้ขุดพบบล็อกที่รับทรัพย์ไปนะคะประมาณ สองแสนแปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐค่ะคุณผู้ชมนะคะหรือว่า หกจุดสองห้า บี ที ซี ซึ่งเป็นคนที่สี่โดยนักขุดคนนี้นะคะได้อยู่ในโซโล่ ซี เค Pool ค่ะเป็นผู้ที่ให้บริการที่เสนอการขุดนะคะ บิตคอยน์โซโล่แบบไม่เปิดเผยตัวตนซึ่งในทำนองเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้ทางสยามบล็อกเชนนะคะได้มีการรายงานว่ามีนักขุดบิตคอยน์รายหนึ่งค่ะที่มีแรงขุดนะคะเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบหก เทเลแฮชนะคะเท่ากับว่าเครื่อง เอส สิบเก้า เครื่องเดียวได้ประสบความสำเร็จในการขุดบล็อกหมายเลข เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ทำให้นักขุดรายนี้นะคะได้รับรางวัลบิตคอยน์เป็นจำนวน หกจุดสองห้า บี ที ซี ค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะขุดบิตคอยน์นะคะหรือว่าเอ๊ะนะคะอยากจะเริ่มขุดอยากจะลองเสี่ยงค่ะนะคะขุดแบบโซโล่ดูก็น่าลองนะคะคุณผู้ชมอยากให้ลองเพราะบางทีอาจจะแบบโชคดีเหมือนนักขุดตามข่าวก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่คือข่าวอัปเดตค่ะนะคะที่อยู่ในช่วงการฮือฮาของสัปดาห์นี้นะคะถือว่าฮือฮามากกับนักขุดบิตคอยน์ท่านนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะนะคะพาทุกท่านไปพบกับเครื่องขุดบิตคอยน์เป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเครื่องขุดเนี้ยจะมีวิธีการทำงานอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณฟลุกแล้วนะคะ ซึ่งคุณฟลุกเป็นฝ่ายเทคนิคจากทางบริษัท Bondstreet จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในวันนี้คุณฟลุกนะคะจะมารีวิว แล้วก็อัปเดตเครื่องรุ่นใหม่เลยนะคะ จากทาง Bitmain ค่ะนะคะนั่นคือรุ่นอะไรคะ
เป็น เอส สิบเก้า เจ Pro Hydro ครับ
ค่ะ
ซึ่งระบายความร้อนด้วยระบบน้ำเป็นวงจรปิดนะครับ
ค่ะ
โดยเครื่องรุ่นนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพและความเสถียรภาพนะครับของเครื่องให้มันมีความเสถียร เพราะว่าเครื่องนี้มันให้แรงขุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เทราแฮช มีอัตราการใช้พลังงานหรือก็อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับนักลงทุนขุดบิตคอยน์นะครับในอนาคตต่อไปและที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวที่ Bitmain ออกมาใหม่ให้ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ มันแตกต่างจากเครื่องเครื่องที่ ระบายความร้อนที่พัดลมที่ว่าการรักษาอุณหภูมิของของเครื่องที่ระบายความร้อนในน้ำนั้น มันสามารถรักษาได้ง่ายกว่า
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ เครื่องระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยสามารถทนสามารถทำงานได้แม้ในอุณหภูมิที่ร้อน ซึ่งแตกต่างจากเครื่องที่เป็นพัดลม
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องนี้มันระบายความร้อนในน้ำเมื่อเทียบกับพัดลมแล้วมันมันสามารถระบายความร้อนได้เร็วกว่านะครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งในทางอุตสาหกรรมแล้ว อุณหภูมิที่แตกต่างกันเพียงหนึ่งองศาเนี่ยจะสร้างความแตกต่างมากอย่างมากในหลาย ๆ หน่วยนะครับ ตอนตอนนี้ Bitmain ก็มีการออกแบบ หรือว่าผลิตตู้ Antbox ขึ้นมาใหม่ครับมีชื่อว่า Antspace เอช เค สาม นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ตู้นี้สามารถที่จะใส่เครื่องใส่เครื่อง เอส สิบเก้า Hydro ได้ถึง สองร้อยสิบ เครื่องนะครับ
ค่ะ
ลักษณะของตู้ Antspace นะครับ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์ให้เราสามารถวางเครื่องได้เลย เราอาจจะต่อไฟสามเฟสเข้าไปในตู้ได้
อื
โดยตรงเลย โดยที่เราไม่ต้องทำเรื่องให้ยุ่งยากอย่างต้องวางระบบใหม่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
ม ค่ะ อืม เครื่องเป็นที่แบบรุ่นที่แบบน่าสนใจมากๆนะคะ และที่สำคัญคือกำลังขุดของเครื่องนี้มากกว่าเครื่องรุ่นเดิมถึงสองเท่า
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีระบบในเรื่องของระบายความร้อนด้วยน้ำอีกด้วย ทำให้ลดในเรื่องของเสียงรบกวน มันยังช่วยในเรื่องของควบคุมระบบระบายอากาศได้ดีขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ค่ะนะคะ นี่เรียกว่าลูกค้าหลายๆท่านค่ะ ให้การตอบรับแล้วก็สนใจเครื่องรุ่นนี้มากนะคะ ตั้งแต่เปิดตัวมานะคะ กับรุ่นใหม่เลยค่ะของ Bitmain ของเรานะคะ เป็นเครื่องขุดบิตคอยน์รุ่นใหม่
ก็คือตอนนี้ก็มีลูกค้าหลายท่านที่ติดต่อสนใจเข้ามาสำหรับ
ค่ะ
สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ
รับสายแทบไม่ไหวเลยนะคะ <laughs> สนใจแบบอ๋อเครื่องขุดรุ่นนี้เป็นยังไงคะใช้งานยังไงระบบเป็นยังไงบ้างนะคะ การตอบรับก็คือดีเกินคาดเลยค่ะ และรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
รุ่นนี้ราคาที่ประมาณ หกแสน กลางๆนะครับสำหรับตอนนี้ส่วนกำลังการขุดนะครับของรุ่นนี้
ค่ะ
อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม บี ที ซี นะครับ ราคาจะขึ้นลงตามตลาดปัจจุบัน
ค่ะ ก็จะมีอัปเดตขึ้นขึ้นลงลง
ใช่ครับ
นะคะ ตามตลาดต่างๆนะคะ ของปัจจุบันก็สามารถเช็คได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคค่ะ มีทั้งบริการขายขาด และก็บริการพร้อมรับฝากที่มีคุณภาพด้วย
ใช่ครับ
อ่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจอะค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ Official เลยนะครับ แล้วก็หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือทาง
ค่ะ
Facebook เราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ครับ
ราคาไม่ได้แพงเลยนะคะ และที่สำคัญก็จะมีส่วนลดค่าบริการนะคะ หากชำระเป็นแบบรายปีอีกด้วย พูดถึงในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะสำหรับบริษัท Bondstreet เองนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับรายเดือนด้วยถูกไหมคะสำหรับเครื่องรุ่นอื่นๆ
มีครับ ใช่ครับมี
ก็จะมีเครื่องรุ่นอะไรบ้างคะ
ก็จะมี เอส สิบเก้า นะครับ เอส สิบเก้า แอล สาม
ค่ะ
เป็น เอส สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ แอล เจ็ด อย่างเงี้ย แล้วก็รุ่นอื่นๆก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันครับ
ค่ะเป็นโปรโมชั่นรายเดือนทั้งหมดเลย โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะนะคะ inbox เข้ามาที่เพจของนะ Bondstreet ของเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอด ไลน์ Official ของเราค่ะ รวมถึง Facebook ของเราเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณฟลุกมากนะคะ กับเครื่องใหม่เครื่องขุดบิตคอยน์ค่ะนะคะ จากทาง Bitmain เดี๋ยวเราจะส่งท้ายคลิปกับบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศน่ารักน่ารักกับธีมวาเลนไทน์ค่ะนะคะ ซึ่งบริเวณชั้นสองนะคะของบริษัท
ครับ
Bondstreet ของเราคุณฟลุกนะคะ มีเป็นคาเฟ่นะ
ใช่ครับ
Bluefeather ค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์แบบ chef's table ด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆค่ะ
ใช่
อาหารอร่อยด้วย บรรยากาศก็ดี แต่จะเป็นอะไรยังไงอาหารอร่อยจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างเลยค่ะตอนนี้ไปอยู่ที่ชั้นสองแล้ว จะเป็นในโซนของร้านอาหารค่ะนะคะ Bluefeather นั่นเองนะคะ มีอาหารหลากหลายเมนูเลย และที่สำคัญค่ะ มีโปรโมชั่นต้อนรับ Valentine's Day นี้ด้วยกับธีมนะคะโฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะคะ มีอาหารอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับ Chef's Table โซนด้านในเลยค่ะนอกจากชั้น สาม ชั้น สี่ นะคะ ที่เราจะเป็นเหมืองขุดบิตคอยน์สาขาเมืองทองธานีค่ะ ตอนนี้ปะลงมาชั้น สอง นะคะคุณผู้ชม ซึ่งชั้น สอง ค่ะจะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ โดย Chef's Table ค่ะ ในธีมของวาเลนไทน์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปพบกับอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มรวมถึงโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ เราอยู่กับเชฟดิวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟดิวค่ะวาเลนไทน์ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทางร้านเองนะคะ ก็รังสรรค์เมนูมาในธีมของโฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะคะ
โฉมงามเจ้าชายอสูร
มีอาหารอะไรยังไงบ้างคะเชฟ
อ่าตัวเมนูแรกตัว starter นะครับชื่อเมนูจะชื่อเบล
ค่ะ
โดยหยิบตัว character ของตัวละครหลักมาใช้
ค่ะ
ก็คือตัวนางเอกเองเนี่ยเขาจะมีความแปลกซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขามองมองว่าแปลกเพราะเขาอ่านหนังสือได้มีความรอบรู้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยตีโจทย์ขึ้นมาว่าน่าจะใช้ตัวอ่าหอยหอยเชลล์เนี่ยหอยโฮตาเตะเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
มาเป็นตัวแทนของเบล
ค่ะ
แล้วก็ความแปลกก็คือจะเอาตัวซาลซ่าสตรอเบอรี่มาทานคู่กับตัวบีทรูทเมนูที่สองก็คือเมนูคำสาปโดนคำสาปฮะชื่อก็คือ
ค่ะ อ๋อ
Curse ก็คือตัวของพระเอกเองเนี่ย
ค่ะ
ด้วยที่ว่าเขาเลือกที่จะมองคนด้วยรูปลักษณ์หน้าตา ก็เลยโดนแม่มดสาปให้กลายเป็นปีศาจเราก็เลยแทนความเป็นปีศาจมาด้วยตัว
อืม
ซอสเขียวตัวนี้ก็คือกัวคาโมเล่
ค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟคู่กับความงามก็คือตัวแซลมอนนี้เอง
อืม
ฮะก็คือให้ให้เวลาทานก็คือห่อหนึ่งคำแล้วก็ทานได้เลย
ค่ะ
เมนูนี้จะเป็นเมนูซุปครับ ตัวใน story เนี่ยจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ว่าพ่อของนางเอกเนี่ย ขี่ม้าเข้าไปแล้วโดนหมาป่าไล่ในในป่าในป่ามืด
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยจับคอนเซ็ปต์มาทำใน รูปแบบอ่า in the dark wood ก็คือจะเสิร์ฟเป็นซุป แต่คือเราจะแต่งหน้าเนี่ยโดยใช้มูสเห็ดแล้วก็แต่งให้เป็นรูปป่า
อ
เป็นในธีมืป่าอย่างเงี้ยฮะ
ม อืม
ตัวนี้คือ Meet the Beast ก็คือการพบเจอปีศาจ
ค่ะ
ครั้งแรกคือของนางเอกที่ได้พบเจอ
อ๋อได้เจอกันครั้งแรก
ได้เจอกันครั้งแรกก็คือหน้าตาเราก็ใช้ตัวเป็นกุ้งแม่น้ำในการ present ก็คือระหว่างชีสกับตัวกุ้งแม่น้ำเอามารวมกันครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ก็จะเป็นธีมเรื่องเล่าประมาณนี้นะคะกับโฉมงามแล้วก็เจ้าชายอสูรของเรานะคะแต่ละเมนูอร่อยมากรับรองว่าใครที่มาทานจะต้องติดใจแล้ววาเลนไทน์นี้เป็นเดือนแห่งความรักค่ะนะคะเราก็จะมีนะคะแบบ
ครับผม
chef's table ค่ะให้เชฟนะคะได้ทำเมนูต่างๆให้กับคู่รักได้ทานกันนะคะเราขออนุญาตนะคะถอดแมสนะคะขออนุญาตชิมเลย เมนูไหนก่อนดีคะเชฟดิว
อ่าเมนูนี้ครับผมตัวเบลเลยนะฮะขอขออนุญาตยืน
ตัวเบ ล อืม มีความหอมอ่ะ
ครับ
ของหอยเชลล์
ฮะ
แล้วก็อย่างที่เชฟบอกนะคะจะมีบีทรูทตัดเปรี้ยวหอมมากคุณผู้ชมแล้วก็หอยเชลล์คือนุ่มอร่อยมากฟินมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เมนูต่อไปค่ะเชฟ
เมนูต่อไปครับก็คือเป็นตัวทาโก้นะฮะ
อร่อยทุกเมนูเลย แล้วก็จะมีซุปด้วย อันนี้อีกเมนูหนึ่ง
ครับเมนูนี้ต่อไปนะฮะ คือจะเป็นมูสเห็ดแล้วก็ทานคู่คู่กับซอส
อืม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเท
ค่ะ หอมละมุนแล้วก็แบบ รู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็จะเป็นเมนูกุ้งด้านนี้
เมนูสุดท้ายนะครับ Meet the Beast ฮะ
ค่ะ มันกุ้งก็จะแบบ เข้มข้นนะคะมันๆอ่ะเหมือนแบบมันกุ้งแหละแต่มันจะมีความหอมเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติทั่วไปคุณผู้ชมคะสี่เมนูแต่จริงๆแล้วอ่ะ
ถ้าเกิดในธีมวาเลนไทน์เนี้ยใครอยากจะมาทาน มีทั้งหมดกี่คอร์สคะเชฟ
อ่ามีแปดครับ
แปดคอร์สนะคะ ในราคา สองพันสี่ร้อยสิบสี่ บาท
ถูกต้องครับ
เท่านั้นเอง แต่คุณผู้ชมขายังไม่หมดเพียงเท่านั้น สองพันสี่ร้อยสิบสี่ นี้ก็ว่าถูกแล้วนะ ได้ แปด คอร์สนะคะ พร้อมกับเครื่องดื่ม ใครที่ดูคลิปนะคะ อี พี นี้ค่ะ อย่าลืม capture นะคะแล้วก็ส่งทัก
ต้องครับ
inbox มาได้เลย หรือจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้ค่ะนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับทันทีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฉพาะค่ะนะคะ คุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะ มีเครื่องดื่มบริการให้ครบเลยชั้นสอง ยังไงก็ทักแอดมินเรามาได้เลยอี
ได้
พี ต่อไปค่ะนะคะ จะมีอะไรนั้นนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ที่เพจของ Bondstreet นะคะ วันนี้ปลาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ